เดี๋ยวนะโทษทีใครสาดสีใส่เนี่ย
ลองพื้นลองพื้น
อ๋อ โห ซับเดี๋ยวพับเอง โหย ละลายเลยครับ ตอนนี้คืออยู่ทะเลก็ทะเลเถอะตอนนี้นึกว่าไฟ กระทะร้อน
ฮอตพอไหมครับ อุ๊ยเสื้อไม่หลุด <laughs> ถือว่ามัดมาดีกังวลอยู่ตลอดเวลา
ผมว่าไม่น่าพอนะทิชชู่อ่ะเอาอีก
โอ้โห
สักครู่นะครับ
ครับ
ขอสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงครับ พัดละ 5,000
อะไรนะ
พัดละ 5,000 1 2 3 4 5
อุ้ยคิดตั้งกับพี่ก่อน ห้าโอ้โหหมดแล้วเนี่ยอันนี้คือไถอังเปาเหรอเนี่ย
ใช่
รู้จักการลงทุนไหมเนี่ย
รู้ก็ลงทุนอยู่นี่ไง ลงแรงอยู่เนี่ย มี active กับ passive เนี่ยผมทำ active อยู่ ส่วน passive พี่ทำอยู่ไง พี่คือ passive ของผม
อันนี้ก็โตก็ใช่มาก พอแล้ว ครับผมแล้วก็ วันนี้เราก็ไม่ได้เตรียมมาแค่นี้
ครับ
วันนี้เราก็ยังมีเพลงที่เชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอน
ได้
พร้อมไหมครับ อยากฟังกันหรือยัง ขอเสียงพัทยาหน่อยได้ไหม Let's go
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
ไปแล้ว
ไม่ตอบเลยนะ
Everybody say what? Ooh, yeah. Come on.
เธอไม่เคยรายงานกันทั้งวัน ทำอะไรก็เล่าให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไม่ว่าคิดถึงฉันเธอก็ตอบคิดถึงฉันคุยกันงุ้งงิ้งสักจะงุ้งมิ้งแย่
เราไปคุยกันมาอยู่ดีดี ยังไม่รู้ยังไงตอนนี้ก็บอกให้พอ17นาทีดีๆต้องรอมานานเป็นปี
ทักใครอยู่ทักใครที่ทักเธอตอนไหนรอไปอยู่ยาวมาที่ตอนคุณไหน
ทักเท่าไรก็ไม่ตอบถามไปก็ไม่บอกหายไปนี้มันได้หรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างงัดความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบเหมือนกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ที่เขาไม่ดีรู้เปล่า ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง
จะหายไปไม่ตอบไปใครจะบอกเลยว่าสุดแล้ว
จะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าหรือ what's the matter
ไม่รู้ว่าเธอไม่รักไม่รักไม่ใช่ที่
มันเป็นคนที่คิดมาก
โอ้เธอไม่รู้เลยว่าเธอไม่ดีคือฉัน
ถามเธอตั้งไกลรอหน่อยอย่าก้าวใหม่ที่ตอบกูได้ถามเท่าไรก็ไม่ตอบถามเท่าไรก็ไม่บอกหายอย่างนี้มันได้หรอ ไม่รักแล้วหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอก
ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดี
รู้เปล่า
ทุกคนช่วยกันมาเดี๋ยวนี้ไม่ตอบว่า
แชทเรามันช่างหนักความ ยืนกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอก
ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
สุดท้ายช่วยกันว่า
ตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 าดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง
สุดท้าย
ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง
ต้าห์อู๋